ป๊าดพี่น้อง บอสใส่ชุดใหม่มื้อนี้สีเหลือง ป๊าด เราเป็นเทวดา ปื๊ด ว้าย ชุดซ้อกับชุดใหม่ พี่น้อง มีแต่ชุดใหม่ๆ ว้าว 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 ชุดนี้ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะทุกคน โอ้ย ชุดใหม่ ชุดใหม่พี่น้อง ชุดใหม่ ว้าย บอสซ้อใส่ชุดใหม่นะคะ วันนี้สวยมากเลย ชุดใหม่พี่น้อง งามหลาย งามหลาย ชุดใหม่ เบาๆ พะนะ อย่าปากนะพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก เบาๆ อย่าปาก อย่าปาก ชุดใหม่ ชุดใหม่ ป๊าด มีแต่ชุดใหม่ ชุดใหม่ทั้งผัวทั้ง ขึ้นเทิงเวทีแล้วพี่น้อง สวยหลาย ชุดใหม่ล่าสุดของซ้อนะคะ หวานมาก อุ้ย พี่น้อง สีทอง แบบมูลค่าแบบ อุ้ย ทองจริงๆ เลยอะทุกคน สวยมากเลย โอ้ย